สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาปลูกแตงกวานะครับพันธุ์ลูกผสมนะครับ ปลูก ใส่ถังเหมือนเดิมนะครับปลอดสารพิษ ไร้สารเคมีเราปลูก รับประทานเองปลอดภัย นะครับ เรามาติดตามชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็นำ เมล็ดพันธุ์ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ถังนะครับวันนี้เราจะใช้ถังสี นะครับ ขนาดใหญ่หน่อยนะครับประมาณ10 กว่าลิตรนะครับ ก็มาเจาะรู นะครับประมาณ 7-8 รูนะครับข้างล่าง นำดินที่ผสมไว้เรียบร้อย นำ ตักใส่ถังเลยนะครับ วันนี้เราใช้4ถังนะครับ เราใช้ดินประมาณ 80-90% นะครับของถังนะครับ เพื่อเขาจะยุบลงไปอีก เราไม่ต้องกดลงนะครับ เราทำเสร็จนะครับเราก็ฉีดพ่นน้ำ นะครับเราถึงจะปลูกวันนี้เราจะปลูก แบบ ปลูกเมล็ดเลยนะครับ ฉีดพ่นเรียบร้อยนะครับให้ชุ่มเราปลูกเมล็ดเรียบร้อย เราปลูกเมล็ด สดๆนะครับไม่ได้อบ เราปลูกเองรับประทานเองปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม เชิญท่านผู้ชม นะครับ ติดตามแล้วก็นำไปปลูกนะครับ เนื้อที่เล็กๆหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านสามารถปลูกได้นะครับ ไม่เปลืองน้ำไม่เปลืองดิน ปลอดภัยนะครับ เราจะปลูก3จุดนะครับ เราเผื่อ เมล็ดไม่งอกเพราะว่าเราไม่ได้ไปบ่ม แต่สูตรนี้ก็งอกนะครับ ไม่ได้บ่มก็งอกดี เราพาท่านผู้ชม ทำไปตามขั้นตอน ตั้งแต่แรกถึงเก็บเกี่ยวนะครับ คุณแม่บ้านท่านไหนไม่มีเวลา นะครับไม่มีเนื้อที่เยอะ นะครับ ไม่มีเวลาก็ปลูกได้นะครับไม่มีเวลามากก็ปลูกได้ พอเสร็จเราก็ฉีดพ่นน้ำเบาๆนะครับ ก็ทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้จนกว่าเขาจะงอก ที่เราเห็นอยู่นี้ประมาณ10 กว่าวันนะครับ เขาก็แตก 2-3 ใบขึ้นมาแล้ว เราอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยก็อ่อนๆนะครับ เพราะต้นเขายังอ่อนอยู่ จนอายุเขาได้20 วันขึ้นไปค่อย ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเราใช้ มูลสัตว์นะครับเราไม่ใช้สารเคมีนะครับ หรือใครจะใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราจะมาทำร้านนะครับ ได้20 กว่าวันแล้วเราทำร้าน ปลายไม้ กิ่งไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับปักลงไปเลยใครจะทำร้านข้างบนก็ได้นี่เราทำร้านข้างบนด้วย เผื่อว่าเขาจะขึ้นไปเกาะ แล้วก็วางไปแบบนั้นเลยครับ เราเสียบหลายกิ่งหลาย ก้านให้เขาขึ้นง่ายๆนะครับ หรือเราจะใช้เชือกนะครับ มาเกาะที่ต้นให้เขาขึ้นไปอีก ก็ดี พอเสร็จนะครับแบบนี้นะครับ ก็เสร็จก็รอเวลา ได้30 กว่าวันเขาเริ่มออกดอกออกผลลูกเล็กๆ เห็นไหมง่ายไหมครับท่านผู้ชมแล้วก็ปลูกอย่างอื่นไปด้วย นี่ไงครับนะผลผลิตแล้วนะครับ ใกล้จะได้ผลผลิตนะครับ อายุเขาแค่2 เดือนนะครับ ไม่ถึง2 เดือนก็ได้รับประทานแล้วนะครับ ประมาณ50 วัน ก็รับประทานลูกที่อ่อนๆพอดีเลย ลูกนี้50 วันนะครับ50 กว่าวันก็รับประทานได้แล้วลูกโตลูกใหญ่แล้ว น่ารับประทานมาก ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับไม่ใช้สารเคมีนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับท่านไหนนะครับอยากนำไป เผยแผ่ก็ได้นะครับ นำไปปลูกนำไปเป็น ข้อแลกเปลี่ยนนะครับช่วยแนะนำสิ่งดีด้วยนะครับ วันนี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจจะได้ผลิตผลงานต่อๆไปนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับช่องของเรานะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ